สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับผมและใครๆก็เข้าครัวนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีเมนูมันฝรั่งอร่อยง่ายสไตล์อเมริกันมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ฮัชบราวน์ส่วนผสมตามนี้เลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับผมมีมันฝรั่งนะครับคุณผู้ชมจะขูดโดยการใช้ที่ขูดก็ได้แต่ว่าสูตรของผมอันนี้นะฮะ <laughs> ผมหาที่ขูดไม่เจอ <laughs> ผมก็เลยหั่นแล้วก็ซอยให้เป็น stack นะครับชิ้นมันก็จะเหมือนคุณผู้ชมนึกถึงอารมณ์เวลาเรากินส้มตำเวลาแม่ค้าแบบสมัยก่อนนะเขาจะเฉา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 ะแล้วปาดออกมาผมก็จะทำประมาณนั้นนะครับชิ้นมันก็จะเป็นแบบออก stack กว่าไปขูดๆนะครับดังนั้นในเมื่อมันไม่ได้ขูดดังนั้นตัว starch หรือว่าแป้งของเขาอะมันจะออกมาค่อนข้างน้อยผมก็เลยใช้แป้งด้วย แป้งอเนกประสงค์นะครับอันนี้เราจะทอดกับน้ำมันพืชนะครับแล้วอันนี้ผมมีพาสลีย์เล็กน้อยนะฮะมาโรยให้มันดูมีอะไรนิดนึงเริ่มกันเลยคุณผู้ชม โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมมีโบผสมอันใหญ่ผมลงไปเลยนะครับ เราเอาแต่ มันนะน้ำที่แช่ทีแรกผมแช่น้ำไว้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะครับมัน ประมาณนี้คุณผู้ชม นะครับแล้วผมลงเกลือนะครับเกลือเนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อปรุงรสนะครับผม ต้องการให้เขาคายตัว สตาร์ชหรือว่าที่เป็นเมือกๆของเขาออกมานะครับมันจะได้หนึบๆด้วย นี่แล้วก็ให้รสชาติกลมกล่อมซะทีเดียวแต่ว่าตัวหลักๆเกลือที่เราจะปรุงรสเนี่ยเดี๋ยวตอนทอดเสร็จแล้วนะครับ โอเค จากนั้นผมจะลงแป้ง เพราะว่าชิ้นเราค่อนข้างใหญ่ถ้าเราไม่ใส่แป้งเนี่ยเขาไม่เกาะกันเป็นแพแน่ๆเลย ตอนนี้ผมวอร์มกระทะไว้แล้วนะครับเอาให้ร้อนจัดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลงน้ำมันพืช เราก็จะเอาเจ้านี่ลงไปทอดกัน นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ มีที่ขูดนะครับถ้าเราขูดมันฝรั่งโดยใช้ที่ขูดก็ไม่จำเป็นต้องใส่แป้งก็ได้นะคุณผู้ชมนะก็เอามาอย่างเงี้ยลงเกลือผสมดูว่าเมื่อเขาออกมาหรือเปล่าอันนี้ชิ้นผมมันค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะผมหาที่ขูดไม่เจอดังนั้นเราก็ต้องใช้แป้งช่วยด้วยคุณผู้ชมที่ บางคนอาจจะทำเป็นอยู่แล้วน่าจะงงว่าใส่แป้งทำไมวะเนี่ยแหละเหตุผล โอเคคุณผู้ชมผสมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่กระทะกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเร่งกระทะให้ร้อนจัดนะครับแล้วผมลงน้ำมันพืช นะครับลงน้ำมันพืชไปเลยคุณผู้ชมกะปริมาณให้มันพอดีกับมันฝรั่งของเรานะครับผมลงมันฝรั่ง เกลี่ยให้มันทั่วๆเป็นแพรเลยคุณผู้ชม นะครับ ให้มันเป็นแพรๆแบนๆนะครับ โอเคประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวพอเราทอดเสร็จแล้วนะครับ เราอยากจะตัดให้มันเป็นชิ้นขนาดไหนก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้เราทำแบบเป็น homemade hash brown นะครับ คือจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะงงอาจจะคุ้นกับที่บ้านเราเนี่ยรู้สึกมันจะมีอยู่เจ้าหลักๆนะครับร้านเบอร์เกอร์นะครับที่เขาขาย hash brown เนี่ยเราอาจจะคุ้นกับหน้าตาแบบนั้นนะครับ แต่คุณผู้ชมผมจะบอกว่าคำว่า hash brown จริงๆแล้วมันก็แปลตรงตัวนะ คุณผู้ชมผมไม่ได้บังอาจจะมาสอนภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ทราบอันนี้เราก็บอกกันแต่คนที่ทราบไปแล้วก็คงก็ข้ามๆไปนะครับ hash เนี่ยมันแปลว่าอาหารที่ทำมาจาก potato หรือว่ามันฝรั่งอยู่แล้วนะครับ hash brown มันก็แปลว่าตรงตัวมันฝรั่งที่เอามา brown ก็คือมาทอดให้มันเป็นสีน้ำตาลเข้มสวยๆนะครับ ดังนั้น มันก็ไม่ fix หรอกว่าหน้าตาจะเป็นยังไง จริงๆ คุณผู้ชมจะเสิร์ฟทั้งแพอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ คุณผู้ชมอาจจะคุ้นๆนะว่าทำอย่างเงี้ยมันคล้ายกับเมนูหนึ่งที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับ คือ rösti นะครับ อันนั้นก็คือจะเป็นสไตล์แบบฝรั่งเศส นะครับ แต่อันนี้ถ้าเป็นอเมริกันเขาก็เรียก hash brown นะครับ โอเค เราก็จะทอดไปจนเขาเหลืองนะครับ อันนี้สังเกตไหมมันก็จะเกาะกันเป็นแพ นะครับ แป้งเนี่ยแหละมันช่วยตรงนี้แหละคุณผู้ชม โอเค นะครับ เดี๋ยวเรากลับด้านทอดให้สีเหลืองสวยเป็นสี brown เลยน้ำตาล เข้มๆนะครับ น้ำตาลอ่อนๆเด็นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเอาเจ้าโอโคโนมิยากิเอ้ยไม่ใช่ <laughs> จัมโบ้ ฮัชบราวน์ของผมชื่อเต็มมันคือจัมโบ้ ฮัชบราวน์นะคุณผู้ชมเพราะว่าผม นึกขึ้นได้ว่า ผมไม่หั่นละกันผมเสิร์ฟทั้งอย่างเงี้ยใหญ่ๆเลยจะได้เห็นว่าเฮ้ย hash brown จริงๆมันก็เป้งอย่างเงี้ยนะผมจัดลงจานก่อนนะครับ อึ๊บนั่นติด แปะหนึ่งแปะหนึ่งฮึบอึ๊บเอ้ยโอ้ยร้อน คุณผู้ชมอย่าเลียนแบบนะครับถ้ามือไม่แน่จริงอย่านะนี่ท้าทายนะครับ นี่แหละครับเราทำเป็นแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันง่ายกว่าคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมจะมาตัดเป็น เล็กๆคุณผู้ชมก็ใช้ริงโมหรือว่าใช้มีดตัดเป็นเหลี่ยมๆอะไรแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับทีนี้เราก็เสิร์ฟง่ายๆก่อนจะเสิร์ฟเราก็ต้องโรย เกลือนะครับรอบๆนะครับ ผมพริกไทยด้วยให้มันได้กลิ่นนิดนึงนะครับนี่ก็เป็นใครเป็นสไตล์ผมไปแล้วจริงๆถ้ากินกับมันฝรั่งนะแค่เกลือก็พอแต่ว่าผมมีแอบติด มีพาสลีย์หน่อยให้มันดูเขียวๆสวยๆนะครับคุณผู้ชม โอเค จบปะแค่นี้เองง่ายๆ จัมโบ้ ฮัชบราวน์ โฮมเมดของเราเสร็จแล้ว